สวัสดีครับวันนี้มารีวิว เอเชียนคัพครับผม รีวิวทีมชาติไทยครับผม ก่อนเจอ อุซเบกิสถานครับผมรอบ16 ทีมสุดท้าย มา อุซเบกิสถานอยู่ตรงไหนกันผมก็ยังงงๆอยู่แถวไหนเนาะเดี๋ยวไปดูกันครับผม
อุซเบกิสถานหรือชื่ออย่างเป็นทางการคือสาธารณรัฐอุซเบกิสถาน เป็นประเทศในทวีปเอเชียกลางที่ถูกล้อมรอบด้วยประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลฮะ มีอาณาเขตติดกับประเทศอัฟกานิสถาน ในทวีปเอเชียใต้ ประเทศคาซัคสถาน คีร์กิสถาน และทาจิกิสถาน และเติร์กเมนิสถานและมีชายฝั่งบนทะเลอารัส อุซเบกิสถานเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต ว้าว
อุซเบกิสถานมีประชากร 34.992 ล้านคนครับผม การปกครองรัฐเดียวครับสาธารณรัฐระบบประธานาธิบดีและระบบพรรคเด่นนะครับผม <laughs> ครับและด้านขวามือครับว้าวระดับทีมชาติไทยกับอุซเบกิสถานห่างกันขนาดไหนครับเอเชียนคัพ 2023 กับรอบ 16 ทีมสุดท้าย ก่อนเจอกันครับผมอันดับโลกแบบเรียลไทม์ครับช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทีม มาซาทาดะอิชิอิครับผม หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นก่อนเกมที่จะลงสนามพบกับทีมชาติอุซเบกิสถานในศึกเอเชียนคัพ 2023 กับรอบ 16 ทีมสุดท้าย วันที่ 30 มกราคม พ.ศ. 2567 ครับเวลา 18.30 ตามเวลาประเทศไทย
ซึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะพบกันช้างศึก ทีมชาติไทยมีอันดับโลก ที่ดีขึ้นจากอันดับ 100ผมของโลกด้วยกันมีคะแนน 1,206.58 คะแนนครับขณะที่ทีมอุซเบกิสถานขยับขึ้นอยู่ที่ 67 ของโลกครับผมมี 1,362.80 คะแนนครับผม